สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่เดทค่ะ Chariot นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ และเป็นไพ่7เหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยบางคน จบกับความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่ามีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค คือคุณกับเขาอยู่ไกลกัน การจะเดินทาง การจะพบจะเจอ การพัฒนาความสัมพันธ์ มัน ดูเป็นไปได้ยาก มันดูไม่ว่างทั้งคู่นะคะ เนาะ เขาว่างคุณไม่ว่าง คุณว่างเขาไม่ว่าง นะคะ แล้วก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่ง พยายามปรับ พยายามเปลี่ยน พยายาม ปรับจูนเข้าหากันแล้ว แต่สุดท้ายมันเหมือนกับว่า มันไปไม่ได้จริงๆ เราต้องยอมรับ นะคะ ถึงเวลาต้องจบก็คือต้องจบนะ หรือชาวธาตุไฟบางคนนะคะ ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเหมือนจะดีนะ เหมือนจะพัฒนาได้ แต่กลับพัฒนาไม่ได้ เหมือนจะดีในเรื่องของความคิด ในเรื่องของความรู้สึก แต่ ในสถานภาพความเป็นจริงแล้วอะ มันกลับไม่มีสถานะที่จะได้เรียกที่จะได้พูดที่จะได้บอก ให้คนรอบข้างได้รับรู้ นะคะเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีการพัฒนาในเรื่องราวของสถานะ นะคะพัฒนาแค่ความรู้สึกอย่างเดียวนะมันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วในเมื่อเรามองอนาคตแล้วว่า มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ชาวธาตุไฟก็เลยเลือกที่จะจบนะคะเลือกที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนมีคนเก่าๆกลับมา คนที่ คุณรอคอยคนที่คุณยังคิดถึง คนรักเก่าคนคุยเก่าที่เคยคุยที่เคยคบกันมานานคบกันมาตั้งแต่ ระยะเวลาที่มันนานมาแล้วนะคะมีการกลับมา ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าให้โอกาสไหมอ่ะไม่รู้สึกว่ายังนะคะ ยังเฝ้ามองว่า กลับมาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรจุดประสงค์อะไรจริงใจไหม หรือแค่เข้ามาทักทายแล้วหายไปนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ6เหรียญค่ะ ไพ่เวิลด์นะคะ และเป็นไพ่ The Fool ค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุไฟในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมี energy ของ คนใหม่ๆเข้ามาด้วย คือจะมีคนใหม่ๆเข้ามา หาคุณหรือคุณอาจจะไปถูกอกถูกใจไปเอ็นดูใครสักคนนึงนะคะ ถูกตาต้องใจอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆจากการเดินทางจากการทำบุญ จากงานบุญ นะคะได้เช่นเดียวกันแต่ถามว่าจะมีโอกาสพัฒนาไหมไม่รู้สึกว่ายังเพราะไม่รู้สึกว่า ชาวธาตุไฟเองเนี่ย ไม่ได้คิดจริงจังกับในเรื่องราวของความรัก หลังจากที่ผ่านอุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์ toxic อะไรต่างๆมานะคะ ตัวคุณไม่ได้โฟกัสไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น ถ้าหากว่าคุณเจอใครแล้วชอบโอเคมันก็คือชอบแต่ถ้าหากว่าคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึก toxic รู้สึกมาจับผิดกดดันอะไรประมาณเนี้ย มันรู้สึกว่าธาตุไฟก็ไม่เอา นะคะเพราะคุณมองหาความสัมพันธ์ที่สบายใจความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเบื่อความสัมพันธ์ที่ไม่กดดันเพราะตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังนั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณคิดถึงนะคะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนเก่าคนใหม่ หรือคนคุยแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออยู่ในสถานะไหนก็ตามแต่มีคนให้คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาเป็นอย่างไรขอดูของชาวธาตุไฟก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะคนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะ ไพ่หกไม้เท้าค่ะ7ดาบนะคะ และเป็นไพ่6ดาบชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณแอบมองอะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่แอบชอบก็ได้นะแอบชอบแอบมอง สืบเสาะหา ว่าตัวเขาโสดจริงๆไหมตัวเขามีคนรักหรือยังนะคะหรือตัวเขามีใครที่คุยอยู่หรือเปล่า เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะสนใจคนคนนี้แต่มันเป็นความสนใจที่เหมือนกับ แอบสืบแอบส่องไม่ได้เข้าไปถามตรงๆว่า คุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งในใจที่ไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะเป็นคนที่อดทน นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าปรับตัวเก่งอดทนเก่งเก็บความรู้สึกเก่ง เลยค่อนข้างที่จะเดาคนคนนี้ไม่ออกนะคะยังอยากที่จะศึกษาอยากที่จะรับรู้ยังอยากที่จะรู้ความเป็นไป ในชีวิตของเขา อยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะ ดูอยากที่จะมองอยากที่จะศึกษานะคะ โดยที่ไม่ได้รีบร้อนอะไร นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่คุณก็ยังมีความระแวงนะว่าเขาอ่ะจะชอบคุณไหมหรือว่าเขาอ่ะมีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะคนคนนั้นค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8เหรียญนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งอะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีเป้าหมายแล้ว เป้าหมายที่ทำอะคุณตั้งใจแล้วมันจะสำเร็จอะไรประมาณเนี้ยนะ ไพ่10ดาบค่ะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนอดทนเก่งเหมือนกันเนาะเป็นคนที่แบบปรับตัวเก่งอดทนเก่ง เก็บความรู้สึกแล้วก็เป็นคนที่ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวอะไรมามากมายปัญหามามากมายแต่ยังสามารถที่จะ เขาเรียกว่าปรับตัวใช้ชีวิตแล้วก็ฝ่าฟันมันไปได้นะคะไพ่ The Lover ค่ะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์ Tower นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ภายนอกเหมือนดูใจร้อนภายนอกเหมือนดูผลีผลามแต่ความจริงแล้ว ตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความเพียรแล้วก็พยายาม ไม่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะชื่นชมคุณนะเขาชอบคุณนะ นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์หรือมีอะไรที่ ต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ไปต่อ นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Hierophant ค่ะ นะมีคนขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหนึ่ง นะคะ Devil นะคะ ไพ่อัศวินถือ ไม้เท้านะคะ ไพ่ Justice ค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์อย่างที่ไมค์บอกนะคะว่ามีเปอร์เซ็นต์นะมีบางส่วนที่แบบไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าแบบเอ้ยแบบคนนี้คือถูกใจใช่เลยอะตรงสเปค คนนี้เลยที่ตามหาอยากได้ขอให้เป็นคนคนนี้นะอะไรประมาณเนี้ยมีนะคะมีนะ แล้วก็จะมีการพูดคุยค่ะนะคะจะมีการให้และได้รับนะคะแล้วก็น่าจะมีการสื่อสารที่สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น นะคะกับความสัมพันธ์นี้นะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่สามดาบค่ะ 2ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่8ถ้วยค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากคุณสงสัยในความสัมพันธ์นี้ สงสัยในตัวเขาสงสัยในความสัมพันธ์ หรือมีอะไรที่ทำให้ เอ๊ะทำให้แบบ เขาเรียกว่า มีความเคลือบแคลงสงสัยในใจ ไพ่บอกอย่าคิดไปเองนะ ไพ่บอกให้สื่อสาร อย่าคิดเยอะคิดมาก อารมณ์อ่อนไหว คิดเยอะไปไกลไปเองอะไรเงี้ย วิตกกังวลมากจนเกินไป เพราะบางครั้งบางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ ให้พูดให้สื่อสารกันให้เข้าใจนะคะ ปรับปรุงปรับจูนลองดูค่ะว่า เรากับเขาปรับเข้าหากันได้ไหม ถ้าหากว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันลองแล้วมันปรับตัวปรับจูนปรับเปลี่ยนพยายามแชร์พยายามแบ่งปันแล้วมันยัง เติมกันไม่เต็ม มันยังมีช่องว่างที่ไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูแบบ เติมเต็มกันได้อะ ก็แค่ปล่อย แต่ถ้ายังไม่ได้ลองคุณก็ต้องลอง นะคะทางนี้ทางนั้นมันรู้สึกว่ามันมีไพ่สองถ้วยมันเป็นไพ่ของความที่แบบทั้งคู่ถูกอกถูกใจซึ่งกันและกัน ซึ่งหมายมองว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คนทั้งคู่เนี่ยอยากที่จะทำความรู้จัก อยากที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรืออยากที่จะทำเพื่อกันและกัน มากขึ้น นะคะ แค่นี้ก็ ทำให้มีความอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว จงใช้โอกาสนี้ จงใช้ความรู้สึกนี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์เพื่อที่ความสัมพันธ์นี้ จะได้มีโอกาสที่จะเป็นจริง เป็นตัวจริงกันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ